ก็ให้พากันตั้งใจ สำรวมใจของตนให้ดี ใจดวงเดียวเท่านี้แหละ ที่เป็นแก่นแห่งคน ถ้าใจดวงนี้ดี มันก็มีความสุขเท่านั้น ถ้าใจดวงนี้ไม่ดีก็ไม่มีความสุข ทุกคนนั้นต้องการความสุข เกิดมาในโลกนี้นะ ที่ดิ้นรนขวนขวาย หาอะไรต่ออะไรอยู่นี่ ก็เพื่อต้องการความสุขนั่นแหละ ทำไมยังต้องการความสุข ก็เพราะเหตุว่ามันมีทุกข์ เป็นคู่ปรับกับชีวิตนี่อยู่ ทุกข์มันมารุกเร้ามันมารุก มันมารบกวนนะ ทั้งร่างกายทั้งจิตใจ อยู่เสมอเสมอ แต่ว่าคนส่วนมากก็ไม่ตื่นตัวกัน เนื่องจากว่า มันได้ดื่มรสแห่งตัณหา บางสิ่งบางอย่างนั้นมันติดรสแห่งตัณหา อันนั้นน่ะเป็นเครื่องจูงใจให้คน อยากอยู่ในโลกอันนี้นะ ทีนี้ถ้าผู้ใดบรรเทาตัณหาลงได้แล้ว มาพิจารณาดูความเป็นอยู่แห่งชีวิตนี้แล้ว มันถึงได้เบื่อหน่ายนั่นนี่ มันถึงได้มองเห็นว่าชีวิตนี้เป็นทุกข์ ไม่มีความสุขอันยั่งยืนอะไรอยู่ในกายอยู่ในใจนี้เลย เนี่ยความทุกข์นี่แหละ มันมารบเร้า จิตใจของคนเรา ให้แสวงหา ทางออกจากทุกข์ ในโลกสงสารอันนี้ เหมือนอย่าง บุคคลที่ถูก โจรผู้ร้ายมัน จะไปแย่งสิ่งเอาสิ่งของ แล้วเขาจะทำลายชีวิต ก็จะต้องหนีพ่ายโจรขโมยนั้นไปโดยไม่ คิดชีวิตเลย หนีพ่ายโจร เพราะกลัวตาย อย่างนี้ แต่วันนี้ บุคคลผู้ที่ หนีพ่ายจากโจรขโมยไป มีแต่มือเปล่าอย่างนั้นนะมันก็ไม่พ้นจากเงื้อมมือของโจรขโมย อย่างนั้นแหละ ถ้าผู้ใด เตรียมพร้อม มีอาวุธสำหรับป้องกันตัว อยู่มี สร้างอิทธิพลต่างๆไว้ รอบตัว มีเพื่อนมีสหาย มีผู้จงรักภักดีต่อมากมาย เช่นนี้แล้ว มันก็ไม่ค่อยมีโจรผู้ร้ายอะไรมาคุกคาม เพราะว่าเป็นผู้มีอิทธิพล อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละ คนเรานี่ถ้าหากว่าเราสร้างกุศลคุณงามความดี ให้เจริญงอกงามขึ้นในจิตใจของตัวเองแล้ว แล้วก็สร้างปัญญาให้บังเกิดขึ้น ปัญญานะว่าเป็นอาวุธอันวิเศษ นั่นแหละ สำหรับป้องกันจิตใจตัวเอง ไม่ให้กิเลสมันครอบงำได้ เหมือนอย่างภายนอกนั่นแหละ ตำรวจทหารเขามีอาวุธเตรียมพร้อมไว้ ข้าศึกก็มารุกราน อธิปไตยไม่ได้ อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้น ถ้าบุคคลใดมาสะสมบุญกุศลความดี ไว้ในตนให้มากขึ้นไปแล้ว ไอ้ความชั่วมันก็ตามไม่ทัน เพราะว่าความชั่วทั้งหลายนั้นก็ เกิดจากดวงจิตนี่เอง ถ้าหากว่าจิตไม่ส่งเสริมมันแล้ว มันก็ไม่มีกำลังอะไรที่จะมาคุกคาม ดวงจิตนี้ได้ นี่ต้องให้เข้าใจไว้ ทุกคนในชีวิต ของแต่ละคนนี่นะ มันมีดีกับมีชั่วเป็นคู่แข่งกันมาอยู่อย่างนี้ แต่ว่า ดีกับชั่วมันก็ขึ้นอยู่กับใจแบบนี้นะนั่นเนี่ย ใจเรามันชอบทางไหนแบบนี้ เพราะว่าดีหรือชั่วบาปหรือบุญมันไม่ได้เกิดขึ้นเองมัน ใจปรุงแต่งขึ้นต่างหาก ดังนั้นมันแล้วแต่ใจแบบนี้นะ ใจดวงใดถ้าหากว่า ได้สดับตรับฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว มันย่อมเกิดความรู้ความเห็น ในทางที่ถูกต้องขึ้นมา เห็นอะไรเห็นถูกต้อง ก็เห็นว่า กิเลสตัณหานี่นะเป็นบ่อเกิดแห่งทุกข์จริงๆนี่แหละ เห็นอย่างนี้แล้ว ผู้นั้นก็จะไม่สะสมกิเลสตัณหาให้หนาแน่นขึ้นในใจ จนเป็นเหตุให้ไปทำบาปกรรมอันชั่วร้ายต่างๆนั่น อันบุคคลผู้ไม่ได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ไม่รู้หรอกไม่รู้จักเหตุให้เกิดทุกข์เลย ไปสะสมตั้งแต่เหตุให้เกิดทุกข์ไว้ในใจของตนให้มากขึ้นไปโดยลำดับ เช่นไปสะสมความโลภขึ้นไว้ ไปสะสมความโกรธให้หนาแน่นขึ้น สะสมความหลงให้หนาแน่นขึ้นในใจ คนไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย คนเรามันถึงได้ทำบาป มันทำบาปโดยไม่รู้จักว่าบาปนั้นมันจะนำไปสู่ทุกข์ มันจะอำนวยผลให้เป็นทุกข์อย่างไร มันไม่ได้คิดไม่ได้นึกเลย เพราะว่า กิเลสต่างๆดังกล่าวมานี่นะมันครอบงำจิตใจไว้ นี่แหละคนเรามันถึงได้ทำบาปโดยไม่สะทกสะท้านเลย ดังนั้นทุกคนนะ ต้องระมัดระวัง สำรวมใจของตนอยู่เสมอ อย่าปล่อยให้ความโลภความโกรธความหลงหมู่นี้ครอบงำจิตใจ ให้ถือว่ากิเลสเหล่านี้ มันเป็นศัตรูของชีวิต โดยแท้ ไม่ใช่มันเป็นมิตรนะเป็นศัตรู แต่เมื่อคนไม่รู้แล้ว ไม่รู้ว่ามันเป็นศัตรูต่อชีวิตแล้วก็สะสมมันขึ้นแล้วแบบนี้นะ เช่นอย่างความโกรธอย่างนี้นะ เมื่อผู้ใดไม่ได้พิจารณาเห็นโทษแห่งความโกรธว่าเป็นศัตรูต่อชีวิต อย่างว่านั่นแล้ว มันก็สะสมความโกรธให้มากขึ้นเรื่อยๆ เอาสะสมความโกรธให้มากขึ้นเท่าใด ความทุกข์ใจความเดือดร้อนใจมันก็มากขึ้นเท่านั้น แล้วก็ไม่ใช่เดือดร้อนแต่ตนบัดนี้มันทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนไปด้วย เพราะว่าไอ้ความโกรธนี่ มันจะเกิดขึ้นเองลอยๆมันไม่ได้ มันต้องอาศัยเหตุภายนอกกระทบกระทั่งเข้ามา เช่นอย่างว่า ไป พบไปเห็นบุคคลที่น่าเกลียดน่าชัง เข้าแล้วอย่างนี้ เมื่อจิตไม่รู้เท่าเรื่องนั้นนะก็ มันก็หงุดหงิดขึ้นมาทันทีนะรู้สึกว่าไม่สบายใจ ไปพบเห็นบุคคลที่น่าเกลียดน่าชังแล้ว ใจคอหงุดหงิดขึ้นมาเลย บัดนี้เมื่อคนผู้นั้น มาพูดจาอะไรต่อ เขาพูดอะไรก็ว่าแต่เขาเสียบแทงตัวเองแล้วบัดนี้นะนั่นนะ ก็เลยเกิดก่อการทะเลาะวิวาทขึ้นมา ความโกรธมันก็หนาแน่นขึ้น นี่แหละเพราะฉะนั้นจึงว่าความโกรธนี่มันไม่ได้เกิดขึ้นเองโดยลำพัง มันปรารภเหตุภายนอกนู่น มันจึงได้เกิดขึ้นเนี่ย ทีนี้ ถ้าบุคคลมีภาวนามัย อยู่ในใจ พิจารณาเห็นโทษแห่งความโกรธ ดังกล่าวมาแล้วนั้นนะ อยู่เสมอเสมอแล้วมันก็ระมัดระวังแบบนี้นะ ระมัดระวังเลย แม้ไปเห็นบุคคลหรือเห็นสัตว์เห็นสิ่ง ที่น่าเกลียดน่าชังอย่างนี้มันก็สำรวมจิตห้ามจิตไว้ไม่ให้เกลียดไม่ให้ชัง ไม่ให้หงุดหงิด ก็ควบคุมจิตไว้ เช่นนี้แล้วความโกรธมันก็เกิดขึ้นไม่ได้เลย มันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะ ดังนั้นจึงว่าอะไรอะไรมันก็มารวมลงที่ใจนี่ ถ้าบุคคล ใดควบคุมใจดวงนี้ได้แล้ว มันได้หมดเลยอ่ะ นั่นนะควบคุมใจดวงนี้ได้แล้วความชั่วร้ายต่างๆมันก็เกิดขึ้นไม่ได้ นี่ มันเป็นอย่างนั้นอย่าไป ถือว่าเป็นเรื่องยากเรื่องลำบาก การปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี่ มันเป็นการ ทำความสวัสดีให้แก่ตัวเองแท้ๆ แต่คนหากไม่เข้าใจ หลักปฏิบัติเฉยๆนะ ก็ใจของตัวเองนะ จะไปให้ใครเขารักษาให้นี่ ไม่มีหรอกไม่มีใครจะมารักษาให้ แต่ละคนตัวใครตัวเราก็รักษาใจตัวเองเอา คำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ใช่เป็นเรื่องยุ่งยาก จนว่าไม่สามารถที่จะปฏิบัติตามได้ ถ้าบุคคลมารู้เหตุผลดังกล่าวมานี่แล้ว มันก็มีความสามารถขึ้น เพราะว่าอันพระพุทธเจ้านั่นนะ พระองค์ทรงแนะนำสั่งสอนคนนั่นนะ ถ้าหากว่าพูดตีความหมายอีกในหนึ่งนะ ทรงแนะนำสั่งสอนให้คนเรานั้นรู้จัก รักตัวเอง เนี่ย รักอย่างไรรักตัวเองรักตัวเองก็ทนุถนอมตน ว่าอย่าให้มันมีทุกข์ อย่าให้ทุกข์ครอบงำจิตได้ ทีนี้ทุกข์นั่นมันก็เกิดมาจากเหตุ ถ้าว่าจิตใจไม่สร้างเหตุแห่งทุกข์นั่นเกิด ไม่สร้างเหตุแห่งทุกข์นั้นไว้ ทุกข์ก็เกิดขึ้นไม่ได้ ผู้รักตนก็รู้ว่าอันนี้มันจะเป็นเหตุให้เกิดทุกข์แล้ว ก็ไม่ยึดไม่ถือเอามัน ปล่อยวางไปเลย ยกตัวอย่างให้ฟังว่า เช่นอย่างว่าเขา แสดงอาการเกลียดชังตนมาเขาพูดเสียบแทงเขา ดูถูกดูหมิ่นอะไรมาอย่างนี้นะ คนธรรมดาสามัญนี่มันก็ต้องโกรธต้องโต้ตอบกันไป อย่างนี้แหละ บัดนี้สำหรับผู้ รักตนนะ ไม่ต้องการให้ตนเป็นทุกข์แล้วก็ ใครจะว่าอะไรมาก็ไม่ยึดถือเอาคำว่าของคนนั้น อันนั้นก็เรื่องของเขาเขาอยากว่าก็ว่าไปเขาก็มีสิทธิ์ ที่จะต้องว่าไป แต่เราก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ยึดถือเอาเรื่องชั่วของเขา ที่เขาแสดงออกมาทางวาจา นี่ ไม่ใช่ว่า เพราะเขาว่าเรื่องชั่วร้ายต่างๆออกมาอย่างนั้น ตนจำเป็นต้องยึดถือเอาไม่ยึดถือไม่ได้ไม่ใช่อย่างนั้นนี่ ตนไม่ยึดถือเอาแล้วก็ไม่มีใครว่าอะไร ตนไม่ตอบโต้เขาแล้วก็ไม่มีใครว่าอะไร ถ้ามีคนเขาจะว่าว่าไอ้นี่มันโง่ เขาด่ามาเขาดูถูกดูหมิ่นมันก็หลับตาอยู่เฉยๆอย่างนี้ ก็ให้ว่าไป ไอ้เรื่องวิสัยของปุถุชนคนผู้หนาไปด้วยกิเลสมันก็เป็นอย่างนั้นเนี่ย เขาด่ามาก็ต้องด่าตอบเขาตีมาก็ต้องตีตอบ อันนี้วิสัยคนที่มีกิเลสหนามันก็เป็นอย่างนั้น สำหรับผู้มีกิเลสเบาบาง ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วจะไม่ทำอย่างนั้นบัดนี้นะ เขาด่ามาก็ไม่ด่าตอบนั่นเขาโกรธมาก็ไม่โกรธตอบ ห้ามจิตของตนได้ เป็นอย่างนั้น แม้เรื่องความชั่วอื่นๆใดก็เหมือนกันนะ ว่าแต่เราห้ามจิตนี้ได้แล้ว ความชั่วเหล่านั้นมาครอบงำจิตใจไม่ได้เลย ดังนั้นทุกคนนะ ให้ตามรักษาจิตตัวเองนี้ ทุกอิริยาบถไปเลยนะ ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มพูดจา ทำการงานอะไรอะไรก็อย่าลืมจิตใจตัวเอง ดังนั้นนักปราชญ์ท่านจึง แนะนำให้ภาวนาพุทโธ ไว้ในใจนั่นนะ ให้นึกพุทโธไว้ในใจเสมอเสมอจะยืนเดินนั่งนอนกินดื่มพูดจา ทำการงานอะไรอยู่ก็นึกพุทโธอยู่ในใจ ถ้านึกพุทโธได้อยู่นี่มันก็มีสติกำกับจิตอยู่ได้ จิตก็ไม่ได้ฟุ้งซ่านไปทางอื่น แล้วจิตก็ตั้งมั่นอยู่ภายในด้วยดี เมื่อมีเรื่องไม่ดีอะไรกระทบกระทั่งมามันก็ไม่ตื่นเต้นไม่หวั่นไหวง่ายๆจิตใจที่ ตั้งมั่นอยู่ในพุทโธคุณแล้วนะ แต่คนส่วนมากมันลืมมันไม่ได้นึกหรอกพุทโธนะ มันหลงไหลไปตามอารมณ์อื่นๆเข้าไปแล้วก็ลืมเลือนไปหมดเลย มันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะ อ้างว่าไม่มีเวลาจะภาวนาพุทโธ เพราะว่าต้องคิดอ่านการงานอะไรต่ออะไรสารพัด ก็อ้างไปอย่างนั้นแหละ แต่ที่แท้แล้ว เวลาคิดอ่านการงานนั่นก็ไม่มากเท่าไหร่หรอก ส่วนมากมันคิดเล่นๆลอยๆคิดไปในทางที่ไม่มีประโยชน์นั่นแหละมากต่อมาก ดังนั้นคนเรามันถึง เอาชนะความชั่วไม่ได้เลย เพราะว่าปล่อยให้ใจของตนมันเลื่อนลอย ใจไม่หนักแน่นเรื่องมันนะ ดังนั้นผู้ใดได้ยินได้ฟังคำสอนอันนี้แล้ว ก็ให้พึ่งตามรักษาจิตตัวเองไป เสมอเสมอภาวนาพุทโธไป พุทโธไปว่าผู้บานแล้วผู้ตื่นแล้ว ถ้าผู้ใดนึกพุทโธเป็นอารมณ์อยู่นั้นจิตใจมันก็เบิกบานผ่องแผ้ว ไม่เป็นคนใจดำอำมหิต ก็พุทโธนะก็หมายถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐในโลก เราได้พระคุณอันประเสริฐมาไว้ในใจแล้ว ก็ทำใจของเราให้ดีให้หนักแน่นให้เบิกบาน ให้รู้จักความหมายของคำว่าภาวนาพุทโธนี่นะ มันเป็นอย่างนั้น ตามรักษาจิตใจไปอย่างนี้แล้ว คนผู้นั้นน่ะ ไม่ได้ทำชั่วหรอก จะไปที่ไหนอยู่ที่ไหนก็ไม่ได้ทำชั่วพูดชั่วเลย ถ้าเป็นพูด มีอุบายวิธีรักษาจิตตัวเองให้ตั้งมั่นอยู่ใน พุทโธคุณอันนี้ ได้แล้วอย่างนี้ บรรดาบุญกุศลความดีต่างๆที่ตนทำมามันก็ มารวมอยู่ที่จิตดวงเดียวนี่แหละวันนี้ พุทโธคุณเนี่ย จะดึงดูดเอากุศลความดีต่างๆ ที่ผู้นั้นกระทำบำเพ็ญมา ล่วงแล้วมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย ให้มารวมอยู่ที่จิตดวงเดียวนี้เลย ไม่สูญหายไปไหน ดังนั้นผู้ใดอยากให้บุญกุศลความดีที่ตน ทำมาแล้วนั้น ให้มาตั้งมั่นอยู่ในใจตัวเองนี่ไม่ให้สูญหายแล้ว ก็ต้องให้ภาวนาพุทโธเรื่อยไป พอว่างจากคิดอ่านธุรกิจการงานต่างๆแล้วก็ หมุนเข้าสู่พุทโธ ก็นึกพุทโธเป็นอารมณ์ไปเรื่อยๆแล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็ทำความเลื่อมใส ในพระพุทธเจ้า ผู้ทรงพระคุณนามว่าพุทโธ อันนี้ไปพร้อมเลย เพราะเรารู้จักความหมายอยู่นี่ เรานึกภาวนาพุทโธอย่างนี้ เรารู้ว่านี่เป็นพระคุณนามของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐในโลก ก็ทำให้เรามีความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้ายิ่งขึ้นไป ใจก็สงบลงได้เพราะ พุทโธคุณนี่ เราภาวนาเรานึกพุทโธเอาจนว่าใจมันสงบลงไป นั่นนะ พุทโธนั้นต้องให้อยู่ภายใน ใจอย่าให้ส่งออกไปนอก ให้รู้ว่าจิต ขณะนี้จิตนึกพุทโธอยู่พุทโธอยู่ที่ไหนจิตก็อยู่ที่นั่น ต้องให้เข้าใจอย่างนั้น เพราะฉะนั้น การนึกพุทโธก็จึงเท่ากับว่านึกถึงจิตตัวเอง นั่นเองแหละ นึกถึงจิตว่าจิตตั้งอยู่ตรงไหน นั่นก็รู้ตัวอยู่นั่นแหละรู้ว่าจิตตั้งอยู่ตรงนั้นนะ เช่นนี้แล้วจิตมันก็จะไปไม่เล่ร่อนพเนจรไปทางอื่น เมื่อฝึกให้มันตั้งมั่นอยู่ด้วยดี นานเข้านานเข้านี่มันก็เป็นจิตที่สะอาด ผ่องใสเข้าไป ไม่เป็นจิตที่มัวหมอง เพราะว่ากิเลสบาปธรรมเนี่ยมันค่อยถอนออกไปเบาบางออกไปจากจิตใจนะ เพราะว่า กิเลสส่วนใหม่ก็ไม่สร้างมันขึ้นมา กิเลสของเก่าก็ เพียรละมันไปเรื่อยๆไม่ปล่อยให้มันมาครอบงำจิตใจ เช่นนี้แล้วกิเลส ที่ได้สะสมมาแต่ก่อนนั้นมันก็ไม่มีกำลัง แก่กล้าขึ้นได้มันก็อ่อนกำลังลงไปเรื่อยๆแล้วเราก็ไม่สะสมกิเลสใหม่เข้ามา นี่นะขอให้พากันเข้าใจ เราต้องฉลาดอย่างนี้การปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี้ ถ้าไม่ฉลาดไม่รู้จักความมุ่งหมายอย่างนี้นี่ มันก็เลยไม่แน่ใจเลยไม่ทราบปฏิบัติไปทำไม ไม่เห็นมันได้อะไร คนส่วนหลายที่มันไม่สนใจเรื่องภาวนาก็เป็นอย่างนี้แหละเพราะมันไม่รู้จักความหมายอ่ะ ถ้าผู้ใดรู้จักความหมายโดยแท้จริงแล้วก็อย่างว่ามันก็ขยัน ขยันรักษาจิตใจตัวเอง เพราะว่า กลัวกิเลสบาปธรรมมันจะมาครอบงำเอา กลัวจิตใจจะหลงสร้างกิเลสขึ้นมา นั่นแหละ ถ้าเผลอเผลอตัวอย่างนี้นะกิเลสที่ตนได้สะสมมาแต่ก่อนนู้นนะ มันก็ลุกขึ้นมาครอบงำ จิตนี้อย่างนี้นะ แล้วเมื่อกิเลส อันมีอยู่แต่ก่อนมัน กำเริบขึ้นมา เอามันก็เป็นเหตุให้สร้างกิเลสใหม่เพิ่มเติมเข้าไปอีก อย่างนี้แหละ เช่นอย่างว่าที่ยกตัวอย่างให้ฟังมานั่นแหละ ไอ้ความโกรธนี่มันก็มีอยู่เป็นพื้นแห่งจิตใจมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว วันนี้พอได้กระทบกับเรื่องที่ไม่ พออกพอใจต่างๆเขามันก็ฉุนเฉียวขึ้นมานี่ นั่นแหละไอ้ความโกรธของเก่ามันลุกขึ้นแล้ว วันนี้พอ ยับยั้งกิเลสของเก่านั้นไม่ได้แล้ววันนี้ มันก็ไปนึกถึงเรื่องที่น่าเกลียดน่าชังที่มันกระทบกระทั่งเข้ามานั้นเข้าไปแล้วล่ะ เอาเลยวันนี้ความโกรธมันก็มีกำลังกล้าขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเรียกว่าสร้างความโกรธใหม่เพิ่มเติมเข้ามา ทีนี้ถ้าผู้ใด ตามรักษาจิตตัวเองอยู่ แต่เพียงว่ามันเผลอไปหน่อยหนึ่งแล้วรู้สึกหงุดหงิดใจ ไม่พอใจกับคนคนนั้นหรือว่ากับของสิ่งนั้นหรือกับสัตว์ตัวนั้นอะไรอย่างนี้นะ พอรู้ตัวแล้วก็รีบกำหนดละมันทันที ไม่วิตกวิจารเรื่องน่าเกลียดน่าชังต่างๆนั้นต่อไปอีก เช่นนี้แล้ว กิเลสที่มันกำเริบขึ้นมาของเก่านั้นมันกำเริบขึ้นมามันก็อ่อนกำลังลง แล้วก็ไม่ได้สร้างกิเลสใหม่เพิ่มเติมขึ้นมาอีก นี่นะ เมื่อเป็นเช่นนี้กิเลสของเก่าที่สะสมมานั้นมันก็ค่อยเบาบางไปเบาบางไปนะ นี่พอจะเห็นลู่เห็นทางแล้วไม่ใช่หรือนี่นะการละกิเลส มันเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ว่ามันเป็นของเหลือวิสัย กิเลสมันจะมีอำนาจเหนือใจจริงจังจนว่าใจนี่ ไม่สามารถที่จะเอาชนะมันได้เลยอย่างนี้ไม่ใช่ ไอการที่บุคคลที่ว่ากิเลสมันมีอำนาจเหนือใจนั่น ก็เพราะว่าผู้นั้นไม่ฝึกใจตัวเอง ไม่ควบคุมใจตัวเองปล่อยให้ใจมันลอยไปตามกระแสของโลกอย่างนี้ อันกระแสของโลกนั้นมันเป็นสื่อของกิเลส ดังนั้นแหละเมื่อใจมันลอยไปตามกระแสของโลกมันก็ ทำให้กิเลสมัน เจริญขึ้นได้นะกำเริบขึ้นมาได้ นั่นแหละ มันก็กิเลสมันก็จูงใจไปให้ทำความชั่วด้วยกายด้วยวาจาไป นี่บุคคลผู้ไม่ฝึกใจผู้ไม่รักษาใจตัวเองนะ มันก็เลยต้องไปเป็นคนชั่วเลยทำชั่วไปเรื่อยๆแต่ถึงกระนั้นก็ดีถ้าผู้ใดรู้ตัวว่าตน เผลอไปจิตใจตนอ่อนแอสู้อำนาจกิเลสไม่ได้อย่างนั้นก็ไม่ใช่ว่ามันจะจมไปเลยนะ ผู้ใดรู้ตัวอย่างนั้นแล้วมาตั้งใจใหม่ อ้าวฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าเข้าไป รู้อุบายวิธีรักษาจิตแล้วก็ พยายามควบคุมจิตต่อไป ภาวนาพุทโธเป็นอารมณ์ไปเอา อธิษฐานใจ มอบกายถวายชีวิตต่อพุทโธคุณต่อพระคุณของพระพุทธเจ้านี้แหละ เมื่อตั้งใจขึ้นไปอย่างนี้ บริกรรมพุทโธในใจเรื่อยไปอย่างนี้ จิตใจของผู้นั้นมันก็มีอำนาจขึ้นมาแล้ววันนี้นะ กิเลสต่างๆก็ ไม่สามารถที่จะครอบงำจิตได้ นี่มันยังมีเวลา ฟื้นฟูตัวเองได้อยู่คนเรา ถึงแม้จะล่มจมไปกับอำนาจของกิเลส ที่ล่วงแล้วมานั่นนะ เมื่อมารู้ตัวแล้วยังฟื้นฟูชีวิตตัวเองให้ เจริญด้วยบุญด้วยคุณอยู่เจริญด้วยสติปัญญาได้ อันบุคคลจะมีสติมีปัญญา ได้นั่นน่ะ ก็เพราะอาศัยต่อสู้กับสิ่งแวดล้อม ที่มันกระทบกระทั่งดวงจิตมานี่เองนะ ขอให้เข้าใจ อันอยู่เฉยๆนั้นจะให้มันมีปัญญานั้นไม่หรอกไม่ได้หรอก ปัญญาย่อมไม่เกิดขึ้นอยู่เฉยๆนะ ก็อย่างที่พูดให้ฟังมาแล้วนั่นแหละ ถ้าเราต่อสู้กับความโกรธเอาชนะความโกรธได้แต่ละครั้งลงไปนี่เราก็ได้ความรู้ความฉลาดขึ้นมา ขั้นหนึ่งแล้วนั่นนะนี่มันเป็นอย่างนั้น อ๋อวิธีเอาชนะความโกรธนี่ทำอย่างนี้อย่างนี้ ถ้าหากว่ามันเกิดความโลภอยากได้ ของผู้อื่นมาเป็นของตนอย่างนี้ พอระลึกได้ว่ามันเป็นบาปอกุศลความคิดอย่างนี้อย่างนี้ เอาก็พยายามสิระงับความคิดอันนั้น อย่าให้ความโลภมันครอบงำได้ โดยอุบายวิธีต่างๆเข้าไป จนว่าใจนั้นสงบจากความคิด โลภเล่งเพ่งเล็งไปใน ของผู้อื่นอย่างว่านั้นได้ เช่นนี้นะมันก็ได้ปัญญาความรู้ความฉลาดขึ้นมา จากการต่อสู้กับความโลภนั้น นั่นลองคิดดู คนเรานะปัญญามันเกิดได้เพราะการประกอบอย่างที่ว่ามาแล้วนั่นนะ ถ้าไปกลัวต่อเรื่อง ราวต่างๆในโลกอยู่กลัวเรื่องไม่ดีไม่งามต่างๆอยู่นั้น พอเรื่องไม่ดีต่างๆกระทบกระทั่งมาก็ใจปลิวไปเลยเดือดร้อนไปเลย หาที่อยู่ไม่ได้เลยผู้เช่นนั้นน่ะ เอ้าอยู่ในวัดก็ไม่เป็นสุขเลย อยู่ในบ้านก็ไม่เป็นสุข จะเป็นสุขได้ยังไงแล้วเพราะว่าใจตนอ่อนแอนี้ ไม่กล้าหาญต่อสู้กับเรื่องชั่วร้ายต่างๆเหล่านั้นนะ มันก็เลยไม่มีปัญญาเลยนะมันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะ เอาทุกข์เกิดขึ้นมาในทางร่างกายสังขารอย่างนี้นะ เจ็บไข้ได้ป่วยมาเอาต่อสู้กับทุกข์แบบนี้นะ เพ่งดูทุกข์จนว่ารู้เท่าตามเป็นจริง ทุกข์นี่ก็สักว่าแต่ทุกข์ เป็นเรื่องของขันธ์ห้า ขันธ์ห้าไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวตนของเรา เมื่อขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวตนของเราทุกข์ก็ไม่ใช่ของเรา มันก็มีอุบายสอนใจตัวเองเข้าไปอย่างนี้นะ ใจมันก็กล้าหาญสู้กับทุกข์ได้เพราะมันถือว่าไม่ใช่ของเรานี่ ก็จะไปยึดถือเอามันว่าเราเป็นทุกข์อย่างไรแล้วนั่นเนี่ย เราทุกข์ไม่มีในเราเราไม่มีในทุกข์ เพราะว่าจิตดวงนี้นั่นนะเมื่อมันละความยึดถือลงไปแล้วทุกข์ไม่มีอยู่ในจิตนี้เลย เนี่ยขอให้เข้าใจอย่างนี้ ที่จิตดวงนี้มันเป็นทุกข์เดือดร้อนเนี่ยเพราะมันไปยึดเอาเรื่อง ไม่ดีไม่งามต่างๆเหล่านั้นละมา ยึดเอา ความแปรปรวนของร่างกายสังขารอันนั้นมาไว้ว่าเป็นตัวเป็นตนเข้าไปอย่างนี้นะ มันก็ทุกข์แล้วใจนะก็เดือดร้อนกัน อย่างเป็นงั้นเพราะฉะนั้นจึงรวมความลงได้แล้วว่า ถ้าผู้ใดมาฝึกตนนี่นะ ให้ตั้งมั่นอยู่ในบุญในกุศลด้วยดีแล้ว เมื่อใจตั้งมั่นลงไปด้วยดีแล้วมีเรื่องไม่ดีอะไรต่ออะไรกระทบกระทั่งมา ใจมันก็กล้าหาญสู้ มีทุกขเวทนาในเกิดขึ้นในร่างกาย สังขารอย่างนี้มันก็สู้ สู้เอาจนว่ารู้แจ้งนะรู้เท่าตามเป็นจริง สู้เอาจนว่าอารมณ์ชั่วร้ายต่างๆเหล่านั้นดับไป แล้วอย่างนี้นะจิตใจมันก็มีอิสระเสรี ก็ทุกข์ก็ครอบงำจิตใจไม่ได้ ดังแสดงมาขอ